ไหน คนเล่น killer นี่คือเสียสละจัดๆก็ไม่ขนาดนั้น เอาขายแมงมุม เฮ้ยผมเก็บแมงมุมได้นี่หว่า ทุกคนว่าผมจะวิ่งเอ้าอ๋อไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> ถ้างั้นถ้าวางโดรนข้างบนนี้ได้ปะเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้วางโดรนตรงข้างบนได้ปะใต้ดิน อ๋อวางไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยวางได้ เนี่ยมันไม่มีใครติดเลยเห็นปะผมว่าไม่ work มันต้องมีคนติดไอ้นี่บ่อยๆหน่อยอะติดโดรนเราอะ ติดแท็บดิไม่ได้ติดโดรนนะสัส ต้องเก็บมามุมก่อน โอ้ยวิ่งไวอยู่นะเนี่ยทุกคนทำเป็นเล่นนะ โอ้ยยัดแม่มาแล้วไอ้สัตว์มาแล้วกูมาแล้ว ใครอยู่ไหนตัวไหนห้าวกูมาแล้วโอ้ยกูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้ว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 เพื่อนกูมาแล้ว กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วโอ้กูมาแล้ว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 โอ้กูมาแล้วไอ้สัตว์ อืมจีจัดเลยเพื่อนกูจีจัดเลยเพื่อน กูจีจัดเลยเพื่อน เครื่องนู้นเนาะ อาจจะต้องใส่ perk ถ่วงเกมซะหน่อย เก็บ ติ้ง เก็บใหม่ โห เย็ดแน่ ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวอ่ะไอ้สัตว์ผมไม่รู้เป็นเพราะ add-on แดงหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะเย็ดแม่แต่วิ่งไวแบบ เย็ดแม่แบบ แต่แมงมุมด้วยนะอันนี้คือแมงมุมด้วยนะ เฮีย เค สรุปว่าเป็นผลเป็นเพราะ add-on แดงปะวะสรุปโอ้โหคือไม่รู้แล้ววิ่งไวเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยผมใส่ perk มาหลายอันด้วยครับมันเลยมั่ว มีทั้งแมงมุมมีทั้งอะไร มีทั้งเอเลี่ยนอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ยผมขอเก็บแมงมุมสามหน่อยดิผมอยากรู้ว่า เนี่ยทุกคนไอเนี่ยเนี่ยโอ้โหเชี่ยแม่งวิ่งไวสัตว์ สองแล้ว เดี๋ยวโอ้ ไอสัตว์ลงมานี่ มึงมานี่เอด้ามึงจะไปไหน มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนฮะ กูทิ้งอ่ะ ไหน ตัวไหนเฟี้ยว ตัวไหนเฟี้ยว เออ ตัวไหนเฟี้ยวไอ้สัตว์ ฮะตัวไหนมันเปรี้ยววะไอ้สัตว์อืมเจอกูหน่อยดิไอ้เหี้ย ตัวไหนมันเฟี้ยวไอ้สัตว์เดินเข้ามาเลย อืมตัวไหนมันเท่ตัวไหนมันเฟี้ยววะไอ้สัตว์ เอ้าไหนหมดวะ ผมไปเก็บแมงมุมก่อน เอาเอา <laughs> คือผมไม่รู้แล้วตอนนี้วิ่งไวเพราะอะไรไม่รู้คือกูรู้แค่ว่ากูไวมากกูคือเดอะแฟตอะอืม กูไวมาก กูไวแบบว่าไวมากๆ ไวแบบสุดๆไปเลย ทุกคนดูนะเดี๋ยวดูแมงมุมสามนะยัดแม่แบบว่า แบบว่าสุดๆอะผมบอกเลยเฮียมันอะแบบว่ารอดก็รอดอะไม่รู้แต่ที่รู้คือจุกไม่ได้อะ อุ้ยเฮียเอ้ยปรับมาอย่างนี้นี่แหละสิ่งที่กูรอคอยกูจะเล่นตัวนี้ทั้งวันทั้งคืน เฮีย กูมาแล้วไอสัตว์ตัวไหนเจ๋งมึงใช่ไหมอีเอน่า เมื่อกี้มึงเฟี้ยวมากงั้น เหรอหูไม่ทัน เมื่อกี้มึงเฟี้ยวใช่ไหมเอน่าอ่า อืมกูมาแล้วมึงจะไปไหนอืม มึงจะไปไหน มึงจะไปไหนอืมมึงจะไปไหน เมื่อกี้มึงเปรี้ยวเหรอ อี คือตีคือใส่ perk เอเลี่ยนมาแมงมุมอะไรไม่รู้คือตีติดกันเลยเมื่อกี้ผมบอก <laughs> สรุปคือเก่งแล้วใช่ไหมครับผมไม่รู้มันเพราะอะไรอ่ะแต่ที่รู้คือแม่ง ไอ้เหี้ยคือมันบ้าไปแล้วอ่ะนี่น่าจะวิ่งเจ็ดป่ะผมไม่รู้ต้องไปบวกเปอร์เซ็นต์เอาอ่ะแต่ว่ามันน่าจะวิ่งไวมากเลยครับผมไม่รู้มันวิ่งไวแค่ไหนอ่ะ กูมาแล้ว ตัวไหนเฟี้ยวฮะ ตัวไหนที่มันเฟี้ยว ตัวไหนที่ว่ามันเฟี้ยวตัวไหนที่ว่ามันเจ๋งมึงอยู่บ้านใหญ่ใช่ไหมกูมา มึงอยู่ไหน อีเฟิงหมิน มึงออกมารับโทษซะดิ มึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันบ้าไปแล้วที่มันสุดยอดไปเลยว่ะทุกคน อ้าว มึงอยู่ไหนเฟิงหมิน เฟิงหมินมึงอยู่ไหน ทุกคนดูดิดูผมตีเอได้ตะกี้ที่ผมตีปุ๊บแล้วผมได้ตีอีกทีนึงเลยอ่ะมันแบบ <laughs> มันไปไหนไม่ได้อ่ะ Save the Best กับแมงมุมกับอะไรไม่รู้เอเลี่ยนกับเคียตัวมันเองกับอะไรคุยอะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแต่แล้ว แต่ขึ้นมาแล้วไอ้ยาเฟิงหมินมึงอยู่ไหนมึงออกมารับโทษบัดเดี๋ยวนี้ มึงอะไร แกแมงมุม เกิดแมงมุม คือ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันแบบว่ามันบ้าไปแล้วว่ะทุกคนเซตนี้ มันบ้าไปแล้ว จริงๆแมงมุมสาบแล้วหรือ ค้างตีด้วย ทุกคน meta ใหม่ถือกำเนิดแล้วเหี้ยเซิร์ฟ test หรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้กูมาแล้ว กูมาแล้วครับช่องแชท กูมาแล้ว ใครมาไม่มาไม่รู้แต่กูมา คือเดี๋ยวผมจะอธิบายความสามารถนะครับของเซอร์อันนี้คือคร่าวๆนะผมก็ไม่ชัวร์เรื่องแบบตัวเลขประมาณนั้นนะครับ คือตอน <laughs> คืออันนี้คืออยู่ในเซิร์ฟ test อยู่นะทุกคนเผื่อเอาไปลงใน YouTube นะครับคือตอนนี้ตัวโดรนปรับมาใหม่ครับโดรนอ่ะจากสี่จะกลายเป็นหกนะครับจากจากสี่โดรนสี่อันอ่ะจะกลายเป็นหกอันนะครับ เออแล้วก็มันจะโซนไม่ได้แล้วต่อไปนี้คือเซอร์ที่อยู่ในโดรนในในวงอ่ะมันจะไม่ติดถ้าเกิดอยู่นานๆจะไม่ติดปอดกำบังแล้วนะครับเออแต่ถ้าเกิดโดนไอ้วงวงอ่ะที่มันหมุนหมุนอ่ะโดนครบสามทีอะครับจะเจ็บแล้วก็จะติด trap ติดติด trap ที่ตัวติด bear trap อะ claw trap ไอ้กับดักหมีอะไอ้กับดักกรงเล็บเออไม่ใช่กับดักหมีกับดักกรงเล็บอะใช่ไหมพอติดปุ๊บอะเราก็จะวิ่งไวขึ้นเข้าใจไหม เออประมาณนั้นนะครับเอออันนี้ที่เขาเข้าใจนะคร่าวๆนะประมาณนั้นนะแล้วถ้าเกิดโดนโดนไอ้วงวงครบสามทีอะจะเจ็บนะเออแล้วก็ติดติด claw trap แล้วเราก็จะวิ่งไวขึ้นนะครับแล้วก็ add-on ที่ผมเอามาก็คือไออายุของแบตอะเออแล้วก็แบตไอไอไอแบตเตอรี่ claw trap อาจจะติดนานมากเลยนะแต่ผมเอา add-on แดงมาก็คือแม่งจะลดลดอายุอ่ะครึ่งนึงแต่ว่าแม่งเพิ่มเอฟเฟกต์สถานะเร่งรีบจากผู้รอดชีวิตที่ถูกตรวจจับบนเรดาร์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่ผมไม่ชัวร์นะครับว่ามัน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 คืออะไรแต่ให้ผมเดาก็คือ ก็คือติดกับดักแล้วเราตัวเราน่าจะวิ่งไวขึ้นมั้งอันนี้เดานะไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อันนึงที่ผมใส่ไปคือเป็นความเร็วในการหมุนโดรนเนี่ยไอ้ที่มันหมุนหมุนในเส้นๆน่ะที่โดนเซอร์แล้วเซอร์จะเจ็บแล้วก็ติด trap ไอ้ติดกับดักอ่ะจะ จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซต <laughs> เซต perk ที่เอามาก็คือตีแล้ววิ่งไวของเอเลี่ยนง้างตีของเดอะทวินนะครับแล้วก็เอ่อเก็บแมงมุมของไมเคิลนะครับแล้วก็ Save the Best ของไมเคิลโอ้โหทุกคนเมื่อกี้เห็นช็อตบ้านฟ้าป่ะช็อตไอไอเอด้าแบบว่าเราตีเอด้าเสร็จปุ๊บ มันไปไหนไม่ได้เลยอ่ะมันไปไหนไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยนี่แหละตัวที่รอคอยนะครับแม่งแบบว่ามันวิ่งแบบมันจูไม่ได้อ่ะมันมันจูไม่ได้อ่ะเออก็คือคือ add-on เนี่ยน่าจะเพิ่มความไวนะในเดานะผมไม่แน่ใจนะครับแต่คือถ้าเกิดติดคอ trap อ่ะจะเพิ่มความไวอยู่แล้วติดหนึ่งคนก็เพิ่มเพิ่มไปผมไม่แน่ใจว่าเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมไหมนะครับแต่ว่าก็น่าจะประมาณนั้น นะไม่แน่ใจว่าติดคอติดไอ้ trap อ่ะคนนึงกับดักคนนึงอ่ะว่ากับดักกรงเล็บเนี่ยมัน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 ติดแล้วมันวิ่งไวกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ที่รู้คือเมื่อกี้คือแม่งบ้ามากทุกคนมันแบบว่าไอ้เชี่ยมันวิ่งไวแบบว่ามันเหมือน hack เลยอะแต่แกอืม นี่คือ meta ใหม่แน่นอนครับผมบอกเลยอ่ะแล้วโดนกูบินมาจากไหนเนี่ยสี่ห้าอันเนี่ยไอ้สัตว์ฮัลโหลไม่ โดนกูบินมาไม่หยุดเลยทุกคนดูดิเอ้ยสุดยอดเลยว่ะทุกคน